สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ รีวิวรถนะฮะสำหรับรถมือสองของรถบ้านคุณ X นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นทางด้านของ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะฮะตัวเนก็คือมีตัวระบบนำทางด้วยนะครับ ซึ่งราคาแม่งโคตรถูกเลยนะฮะใครที่อยากดูรถนะครับอ่ะมาดูรถกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่อยากได้จริงๆนะครับกับโปรโมชั่นของเรา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจบนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนนะฮะฟรีประกันตามเงื่อนไขเลยนะครับเอามาดูรถกันเลยนะครับ มาดูภายในก่อนเลยมา ภายในสวยงามมากนะครับ เป็นภายในสีครีมตัดดำนะครับ อ่าเฟอร์นิเจอร์ลายไม้นะครับ ระบบเกียร์ออโต้มีเนนะฮะตัวนี้มีระบบนำทางด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้เลยนะครับ ดูเปิดฝากระโปรงท้ายหน่อยฝากระโปรงท้ายนิดนึง กว้างครับนะฮะค่อนข้างที่จะกว้างใส่ของได้เยอะ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ไฮบริดเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าใช้ สอง ระบบนะครับทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นสำหรับการใช้ใช้งานของรถนะครับ น้ำมันเติมได้หมดเลย อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า นะครับ อ่ะ ด้านคนนั่งครับ เวลาคุณนั่งคุณก็ปรับเบาะปรับอะไรให้เรียบร้อยนะฮะว่าขาคุณถึงไหมสั้นไปยาวไปหรือเปล่า สามารถปรับได้เลย นะครับ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะมามาดู ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสองกิโลเท่านั้นครับนี่ครับผมให้ในราคาพิเศษจากปกติตั้งขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายนะ
Nope.
จะให้ในราคาพิเศษเลยครับ เอาไป เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถคันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจรถบ้านคุณ X ได้เลยนะครับ หรือโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ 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 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ท้ายไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ